ขอน้อมน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบระลึกนึกถึงเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรที่เคารพอย่างสูงยิ่ง กราบถวายความเคารพพระวชิรวรคุณเจ้าวาดวัดศรีรัตนธรรมาราม และขอโอกาสพระเถรานุเถระเพื่อสาธมิกกล่าวธรรมปฏิสันถารในวันนี้
และขอเจริญพรศรัทธาสาธุชนที่ได้มาทำบุญณวัดศรีรัตนธรรมารามในวันนี้ครับ วันนี้ก็จะเอาเรื่องบุญมาฝาก ในสมัยอดีตกาลในสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ มีบุรุษคนหนึ่งเป็นคนที่เข็นใจ เงินก็ไม่มีบ้านก็ไม่มีญาติมิตรก็ไม่มี อาศัยอยู่ในเมืองพาราณสี นายคนนั้นไม่มี งานไม่มีเงินไม่มีที่อาศัยก็เลยขอ ไปหางาน กับหาเงินกับเศรษฐีชื่อว่าสิริธรรม นาย เศรษฐีสิริธรรมก็เลยสัมภาษณ์งานว่า เอ๊ะมาสมัครงานเนี่ยท่านมีอะไร มีชำนาญในด้านไหน บุรุษคนนั้นก็เลยตอบว่าข้าพเจ้าความรู้ก็ไม่มี เงินทองก็ไม่มีอยากจะมาทำงานมีแต่แรงกาย ท่านจะรับไหม เศรษฐีฟังอย่างนั้นได้ก็รับเข้าทำงานเพราะว่า บุรุษคนนี้มีความตั้งใจแม้ว่าเขาไม่มีอะไรเขามีแรงกายที่จะมาทำงาน เศรษฐีก็เลยให้เขาเป็นผู้ไปรักษาหญ้า หลังจากนั้น บุรุษคนนั้นก็เลยได้ชื่อว่าติณณปาละ ติณณะแปลว่าหญ้าปาละแปลว่ารักษา บุรุษผู้รักษาหญ้า นายติณณปาละ ได้รับค่าจ้างเป็น อาหารเป็นข้าวหนึ่งหม้อ เมื่อทำงานไปสักพักนาย ติณณปาละก็มาคิดว่าเอ๊ะ ในสมัยนี้ที่เราเกิดมาน่ะเหตุไหนเราถึงเป็นคน ข้นแค้นเข็นใจไม่มีทรัพย์สินไม่มีเงินทองไม่มีบ้านเรือนไม่มีญาติมิตร พอคิดได้อย่างนั้นเราก็เลยคิดว่าเราน่ะควรที่จะทำบุญ อยู่เนืองๆเราควรที่จะทำบุญอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้บุญของเราเนี่ยได้ ส่งเสริมให้เราเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้น เห็นอย่างนั้นแล้ว นายติณปาละก็เลยนำข้าวที่ได้ เป็นค่าแรงของทุกๆวันน่ะนำมาแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่ง ได้นำถวายพระภิกษุสงฆ์สามเณร อีกส่วนหนึ่งก็เก็บไว้กิน ทำอย่างนี้ทุกๆวัน เมื่อ เศรษฐีทราบข่าวว่านายติณปาละเนี่ยเป็นผู้มีบุญมีกุศลขวนขวายในการทำบุญ ได้ทราบข่าวอย่างนั้น เศรษฐีก็เลยให้ข้าวมาเพิ่มอีกเป็น3ส่วน ให้ข้าวมาเพิ่มอีกนายตินะก็เลยแบ่งทำบุญอีกแบ่งเป็น3ส่วนทีนี้ ส่วนแรกก็คือทำเหมือนเดิมถวายพระภิกษุสงฆ์ อีกส่วนหนึ่งทำบุญกับคนยากจน อีกส่วนหนึ่งก็เก็บไว้กินเอง หลังจากนั้นนายติณปาละก็ทำมาตลอดทำมาเรื่อยๆ จนมากระทั่ง ผ่านไปสักพักหนึ่ง จนถึงออกพรรษา ประชาชนในเมืองพาราณสีก็ ขวนขวายกันมาทำบุญมาเข้าวัดมา ทำความสะอาดบ้านเรือนทำความสะอาดวัดวาอาราม นายติณปาละก็เลยสงสัยก็เลยเข้าไปถาม เศรษฐี ที่เป็นนายจ้างนั่นแหละ สิริธรรมเศรษฐีที่เป็นนายจ้าง ก็เลย อธิบาย เมื่อนายติณปาละไปถามใช่ไหมเข้าไปถามว่า เศรษฐีครับ ประชาชนเขามีงานอะไรหรอเขาถึงได้เข้ามาขวนขวายมาทำความสะอาดทำความสะอาดบ้านทำความสะอาดวัด เขามีบุญอะไรกันหรอ เศรษฐีก็เลยตอบนายติณปาละว่าเขามีบุญกฐิน ซึ่งบุญกฐินเนี่ยจะเป็นบุญที่ ถวายแก่พระภิกษุหลังจากออกพรรษา เป็นบุญที่เป็น ตามกาลเวลาแล้วก็บอกถึงอานิสงส์เป็นคุณานุภาพของบุญ ของกฐิน ว่ามีอานิสงส์มากว่าใครที่ขวนขวายเนี่ยก็จะได้ มีอานิสงส์ต่อตัวเองมากส่งผลต่อชีวิต เมื่อได้ยินอย่างนั้นแล้วนายติณปาละนะก็เกิดศรัทธา บอกว่าเอ๊ะ เรา ก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของบุญนั้น กลับบ้านไป ไปเห็นบ้านตัวเอง เป็นที่อยู่นะที่อยู่ ไปเห็น ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราเนี่ย จะมีอะไรที่จะทำเป็นบุญได้บ้างก็คิดว่า มันน่าจะมีแค่ผ้าผืนเดียวนี่แหละที่สามารถที่จะไปเป็นบุญแล้วก็ถวายทานได้ เมื่อคิดอย่างนั้นก็เลยคิดว่า เอ๊ะงั้นไม่ถวายดีกว่า เมื่อเกิดความตระหนี่ขึ้นในใจใช่ไหมแล้วก็กลับมาก็คิดไปคิดมาก็เลยตัดสินใจได้ ตัดสินใจว่าจะถวายผ้าผืนนี้นี่แหละ เป็นกฐินทาน เป็นทานที่เราจะให้เป็นส่วนหนึ่งของกฐินตัดสินใจได้อย่างนั้นแล้วก็เอาผ้านั้นไปย้อมไปตัด เพื่อจะได้เป็นส่วนหนึ่งของกฐิน แล้วก็นุ่งใบไม้เอา เมื่อทำผ้าอย่างนั้นได้แล้ว นายติณปาละก็ตัดสินใจไปถวายแก่เศรษฐีเพื่อจะให้เป็นกองกฐินนั้น เศรษฐีก็ อนุโมทนาสาธุการกับนายติณปาละ ว่าผ้าที่นายติณปาละมาถวายเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่ทำให้ผ้านั้น วันนั้นน่ะสมบูรณ์ขึ้นมาทันที เสียงสาธุการพร้อมกัน เมื่อถวายเสร็จใช่ไหมเมื่อถวายเสร็จเนี่ย ความโกลาหลก็เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งโกลาหลนี้เกิดโกลาหลจากการอนุโมทนา เมื่อเสียงโกลาหลจากอาการอนุโมทนาสาธุการ ของการถวายทานครั้งนี้ได้เกิดขึ้น พระมหากษัตริย์ ก็เลยตรัสกับปุโรหิตบอกว่าเอ๊ะเสียงนี้เสียงอะไรกันไปหาต้นเหตุมาให้หน่อยสิ เทวดาได้ยินเทวดาก็ไปกระซิบพระมหากษัตริย์บอกว่า เสียงที่ท่านได้ยินไม่ใช่เสียงที่เกิดจากความตายหรือว่าเสียงที่เกิดโกลาหลอะไร แต่มันเป็นเสียงสาธุการของเทวดา เทวดาทั้งหมื่นตนเนี่ยมาสาธุการกับบุญ ของนายติณปาละแล้วก็บุญกฐินที่ทุกคนได้ทำมา ว่านายติณปาละเนี่ยเทวดาก็เล่าถึงนายติณปาละว่านายติณปาละนี่เป็น คนทุกข์ยากเข็ญใจบ้านก็ไม่มีทรัพย์สินก็ไม่มี ญาติพี่น้องก็ไม่มีไปอาศัยบ้านเศรษฐีนายเศรษฐีให้รักษาหญ้า และทีนี้ก็ตัดสินใจ นำผ้ามาบริจาค เหตุที่ ทำด้วยศรัทธานี่แหละ มีอานิสงส์มาก ด้วย อานิสงส์อย่างนั้นมีบุญมาก เทวดาทุกคนก็เลยสาธุการพร้อมกันเสียงดัง จนทำให้พระราชาตกใจ เมื่อพระราชาได้ฟังอย่างนี้ก็ให้พระราชบริพารเนี่ย นำผ้าไปถวายเป็นผ้าสาดกคู่หนึ่ง มีประมาณ 100,000 กหาปณะ เมื่อนายติณปาละได้ผ้าแล้วก็เข้าไปเข้าเฝ้า พระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์ก็ตรัสถามว่า เมื่อท่านทำบุญ เราจะขอซื้อบุญของท่านได้ไหม พระมหากษัตริย์ท่านก็ให้ตั้งแต่ 1,000 แล้วก็ไม่ขายจนไปถึง 100,000 นายติณปาละก็เลยกราบทูลต่อพระมหากษัตริย์ว่า บุญที่ข้าพเจ้าได้ทำเนี่ย มันไม่สามารถที่จะซื้อขายได้ มีสิ่งเดียวที่พระองค์เนี่ยจะทำได้ก็คือสาธุการและก็อนุโมทนาบุญ เมื่อพระมหากษัตริย์ได้ยินอย่างเงี้ย ก็ยิ่งสาธุการก็ยิ่งอนุโมทนาบุญกับ นายติณปาละ ก็ให้พระราชบริพารนั้น ถวาย นำของไปให้กับนายติณปาละมีม้ามีช้างจน มีทรัพย์สมบัติจนได้แต่งตั้งนายติณปาละเป็นเศรษฐีคนหนึ่งในเมือง เมื่อ มีเศรษฐีเกิดขึ้นใช่ไหมเศรษฐี ในเมืองแถวนั้นก็เอาของมาให้นายติณปาละ ด้วยอานิสงส์ของบุญกุศลที่ นายติณปาละเนี่ยได้ทำ แล้วก็หลังจากนั้นก็นายติณปาละก็ เขาเรียกอะไรเสียชีวิตแล้วก็ไปเกิดที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี่ด้วยอานิสงส์ของทานไปเกิดด้วยศรัทธา แล้วก็ในสมัยของ ต่อมาในสมัยของพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยนายติณปาละก็จะเป็นสำเร็จเป็นพระอรหันต์ชื่อว่าติณปาละเถระเหมือนกัน นี่ด้วยอานิสงส์เพราะวันนี้ก็เหมือนกันวันนี้ก็ หยิบยกเรื่องของบุญ ที่จะทำให้ทุกคน หลุดพ้นจากความทุกข์ของเรา ทุกข์ของเราก็เกิดจากความโลภความโกรธความหลงของเรานี่แหละ นายติณปาละก็เหมือนกันนายติณปาละที่สำเร็จบุญที่มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ก็ด้วยสำเร็จมาจากการให้ทาน การให้ทานของเขาเนี่ยเป็นการสละความโลภของเขาที่มีอยู่ในใจ ทำให้อานิสงส์ของการให้ทานของเขาเนี่ยมีอานิสงส์มากเพราะฉะนั้นเราเนี่ยอย่าประมาทในการทำบุญ เมื่อทำบุญควรทำด้วยศรัทธาเมื่อศรัทธาแล้วก็จะมีบุญ ที่มากขึ้น เหมือนวันนี้ที่เราทุกท่านได้มา ทำบุญที่วัดศรีรัตนธรรมารามก็ไม่ให้ทุกๆวันเป็นวันที่ ว่างเปล่าก็มีการขวนขวายให้มาให้ทาน เพื่อจะ ขจัดความโลภของเราขจัดความตระหนี่ของเรามารักษากายมารักษาวาจาเพื่อรักษาความโกรธให้หมดความโกรธไป มาทำสมาธิภาวนาเพื่อให้เกิดปัญญา ธรรมปฏิสันถารในวันนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลาขอความสุขสวัสดีจงมีแต่สาธุชนทุกคนทุกท่านในกาลทุกเมื่อเทอญ
สาธุ สาธุ